iPad Nintendo Switch
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เย้ แชร์ นี่ใช้ได้เลยนะ อันนี้ชอบเลย อันนี้ชอบเลย
เอาแล้วไงรางวัลใหญ่มาแล้ว
ดีกว่าของไทยเยอะแบบเยอะมากอะตกใจ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับคุณผู้ชมที่อยู่ดีๆจะเกิดคลิปร้อยเดียวก็เสียวได้ in Korea นะคะเพราะว่าสืบเนื่องจากว่าพวกเรานั้นมาเดินห้างในเกาหลีเราก็เดินผ่านตู้เขาเขียนว่า Funny Box นะคะเราก็จะมาลองดูนะคะว่าการหยอดร้อยเดียวก็เสียวได้ในเกาหลีจะเป็นยังไงแต่ว่าที่นี่ราคาไม่ใช่ร้อยเดียวนะคะที่นี่ราคาประมาณ
150
150 บาท
ก็ร้อยเดียวนั่นแหละ
<laughs> มันเป็นชื่อคลิปมันเป็นชื่อคลิปเรากำลังจะเดินไปที่ตู้กันนะคะแต่คิดว่าวันนี้เราจะซื้อแบบกรุบกริบเราจะมาลองแบบประมาณ10 กล่อง 10 กล่องก็กรุบกริบเยอะแล้วนะ
ขำๆไม่ต้องล้างตู้
ขำๆล้างตู้ไม่ไหวไม่รู้จะแบกกลับยังไงด้วยนะคะอยู่ไกลโรงแรมด้วยนะคะ
คือครั้งแรกเนี่ยที่ร้อยเดียวก็เสียวได้ที่เราทำกันเนี่ยก็คือเราไปเที่ยวไต้หวันกันตอนนั้นแล้วก็เห็นตู้พวก lucky box แบบเนี้ยราคาตีไปประมาณ100
ราคา 100 บาท
บาทพวกเราก็เลยลองทำดูแล้วก็เฮ้ยคนชอบสนุกกันแล้วตอนหลังที่ไทยก็มีก็เลยเหมือนทำกันมาแต่ว่าที่ไทยไม่ค่อยสนุก
ใช่ เราก็เลยทำแบบ เราก็ทำแบบที่ไทยทำที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นสนุกมากถ้าแกอยากจะรู้ว่าสนุกไงแกลองกลับไปดูแบบคลิปเก่าๆได้สนุกมาก
นี่
อันนี้ แหม ตู้นี้นะคะสิ่งที่เขาเคลมว่ามีสิทธิ์จะได้มันนะคะก็จะมีทั้ง iPad Nintendo Switch คือจะเป็น pattern เดิมๆนะจริงๆแล้วก็คือจะมีแบบเนี่ย AirPods ไมโครโฟนสีส้มแสนสวยงามกระเป๋าเครื่องสำอางพวงกุญแจต่างๆนะคะหลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยพี่เขาเขียนว่ามีสิทธิ์ได้ทีวีแล้วเขาจะใส่ทีวีเข้าไปได้ยังไงเขาจะมีพวกใบที่บอกนะคะว่าเราได้รางวัลอะไรแล้วก็ไปแลกรับนะคะก็คือไปติดต่อเขาเพื่อให้เขาแบบเอารางวัลมาให้เรานะคะ
เขาพับไว้หรือเปล่า
ฮะทีวีพับได้
พับใส่กล่องไว้เปล่า
ทีวี
ถามเลยว่าคุณคิดว่า Funny Box เนี่ยตลกเขาหรือตลกเรานะคะ
กูว่าตลกเขา
ตลกแห้งเลยดิ
ไม่รู้จะแห้งหรือเปล่านะคะ
เนี่ยเงินเข้าไปแล้ว50 10,000
เรื่องไง อ๋อมีสี
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เย้
ขำค่ะ
อันนี้ เอามาลองเปิดก่อนสองอัน
ลองก่อนสองอัน
รอสักพัก
นี่เขาทำมาอย่างนี้เลยเธอ
ตอนเราเล่นกันที่ไต้หวันคนมายืนมุงเพียบ
ใช่ตลกมากที่แบบบางครั้งเวลาเราไปเล่นต่างประเทศอ่ะคนเขาก็สงสัยเหมือนกันแต่เขาไม่กล้าเล่นเขาก็จะยืนดูเราเล่นแล้วพอเขาเห็นเราได้ของหวยเขาจะเดินไปเลยเว้ยจากที่ตอนแรกคือต่อคิวจะหยอดต่อจากเราเฮ้ย ได้หมวกเปล่าๆสีดำไม่น่าเกลียดนะสำหรับ
โอเคนะ
150 บาทเอาว่าง่ายๆคือถ้ามันมีลายกระโหลกบงเราอาจจะไม่ใส่แต่พอมันไม่มีลายมันก็จะใส่ง่ายขึ้นมาทันทีเว้ย ถือว่าไม่แย่นะ
เฮ้ยโอเค
เฮ้ยโอเคเฮ้ยโอเคโอเคได้อยู่
เอ้ยอีกกล่องหนึ่งที่เราได้มาคุณคิดว่าคืออะไร อะไรวะ AirPods Case มินเนี่ยน
แล้วใส่เมีย
เฮ้ย
เคสใส่ AirPods เฮ้ยไม่แย่นะเว้ย
เฮ้ยดีอยู่นะเว้ยถ้าเทียบกับที่ไทยอ่ะ
ดีกว่าของไทยเยอะ ดีกว่าของไทยเยอะแบบเยอะมากอะตกใจอ่ะอันนี้น่าจะเป็นของอิง
เฮ้ยน่ารักอยู่นะเนี่ย
เอามาอยู่นะ
หนาดีนะแบบว่ากันกระแทกอะเฮ้ยน่ารักนะเว้ยไม่กระหลงโป้งด้วยนะใช้ได้เลยของดีนี่กันฝุ่นตรงตูดได้ด้วย
เฮ้ยน่ารักว่ะ
น่ารักดิ
ไม่ชอบเลยอะ
คิมิโนโตะเนโกลินาติกตา
ไม่ต้องร้องบานาน่าดิบานาน่า
บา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 นานาอ่ะ
มากดต่อดีกว่า
เดี๋ยวเราจะเปิดรูดอีก8กล่องเลยนะคะ
อุ้ย
ถ้าอยู่ดีๆได้ไอโฟนกลับบ้านทำไงอ่ะร้องไห้
เราเปิดล่าสุดไปเมื่อไม่นานนี้ด้วยนะแต่ของที่ได้คือแบบ
ใช่ที่เปิดแล้วเป็น กระเป๋าโดราเอมอนทุกอันโดราเอมอนมาค่ะ เชี่ย
เรียบร้อย
เฮ้ยคุณไม่สุ่มเลยอ่ะ
ซ้ำหมดเลย
100% อุ้ยเสียงหนักนะอันนี้เสียงหนัก
เสียงหน้าอาจจะเป็นทีวีก็ได้
ทีวี เสียงมันดูหนักมากเลยอ่ะเฮ้ยหนัก
มีคนเกาหลีเริ่มมามุงเราแล้วอ่ะตั้งแต่ตู้มาไม่เคยเห็นใครเล่นเลยมีพวกนี้มาเล่น
เราเนี่ย
หมดแถวครับ
แล้วก็อีกหนึ่งอันค่ะสุดท้ายพี่โจเอากล่องไหน
เอากล่องนี้แล้วกันตรงกลางมีจอจีเนาะ ยิงสนุกใหญ่
เฮ้ย นี่ก็สนุกพอมันได้ของสองกล่องแรกรู้สึกว่าเฮ้ยไม่แย่แบบ
แล้วมันไม่เหมือนกันอ่ะ
มันไม่ซ้ำอ่ะโอ้
มันก็จะลุ้นนะ
สนุก1 2 3 4 5 6 7 8 กล่องนะคะที่เรากดมาเพิ่มก็คือรวมทั้งหมดกับ2กล่องแรกก็จะเท่ากับ10กล่องนะคะมาลองดูว่าเราจะได้อะไรบ้างนะคะASMR มากนี่อะไรอ่ะอุ๊ย คืออะไรอ่ะต้นไม้เหรอ
น้องบองป้าน้องบอง
น้องบองอุ๊ยน่ารัก คืออะไรวะเนี่ยเฮ้ยมีหลายอันด้วยอ่ะ
น้องบองสบายแล้ว
สำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงกระบองเพชรแต่ว่ากลัวมันตายนะคะเอาพวกนี้ไปตั้งอยู่หน้าคอมเขาให้มาทั้งหมด4อันด้วยกันนะคะ
สี่อันเลยเหรอ
4 อัน4ลายไม่ตายแน่นอนนะคะนี่บอกเลย
ปกติน้องบองก็แทบจะไม่ตายอยู่แล้ว
นี่ไง LOV น่ารักเฮ้ยมันน่ารักอ่ะ
โอ้ยอย่างเงี้ยน่าเปิด
เออ
มัน
นี่ใช้ได้เลยนะอันนี้ชอบเลยอันนี้ชอบเลยต่อไปค่ะเอาน้องฟันนี่ อะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไม่ยากป่ะวะนี่ที่ตั้งมือถืออ๋อ
เฮ้ย เอาไว้ดูแผนที่ไงแต่ว่าแค่มันอาจจะไม่ใช่แนวตั้งไงต้องดูเป็นแนวนอนเนี่ย
เออ
มันจะมีกาวอยู่ตรงใต้เนี้ยแล้วก็แกะแล้วก็แบบแปะ 3M ได้ที่ตั้งนี่โคตรเท่
ถือว่าครีเอทีฟอยู่
ไอ้ที่ตั้งมือถือมา1อันนะคะก็ไม่แย่แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ใช้ไหมข้อเสียของการสุ่มคือโอกาสถูกใจเนี่ยมันก็จะน้อยหน่อยนะคะแต่ว่าข้อดีคือสนุกต่อไปค่ะสีเขียวบ้าง
Underwear
เว้ยเล่นเกมเหรอ ของ Switch
สวิตถ้าได้ฟิล์มนี้เฮเลยนะเว้ย
สติกเกอร์ สติกเกอร์ สติกเกอร์
เพราะฟิล์มหน้าจอนี่คือแตกยับมาก
ไม่ได้ ขอโทษด้วยพี่โจ๊กไม่ได้ฟิล์มหน้าจอนะ สติกเกอร์คุมเครื่องก็คือเปลี่ยนลายของเครื่อง ก็แปลกดีอะแต่ว่าสี Nintendo Switch เรามันน่ารักอยู่แล้วไง เราใช้สีเหลืองอะสังเกตไหมคะว่าหน้าเริ่มแห้งไปเรื่อยๆ เพราะว่าเริ่มได้ของไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แหละ
พึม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 พวงกุญแจปานิโม
ทึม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  อะไรอ่ะ
ไม่ วันนี้เบาสุด ได้พวงกุญแจอีกแล้วมั้งเนี่ย
เบานี่อาจจะได้แบบว่าอันนี้ก็ได้นะเว้ย
ว่าได้พวงกุญแจว่ะ
ทีวี
เออทีวีเอาไปแลกได้ไปเอาไปแลก
ทึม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  ทึมทึมทึม
อะไรวะ สติกเกอร์
อุ้ยน่ารักอยู่เด้
เฮ้ยน่ารัก
อันนี้คือแทททูปะ
นี่นะ tattoo
แล้วเป็นผู้หญิงแซ่บเลยเนาะแลบลิ้นแลบลิ้น
น่ารัก
เฮ้ยน่ารักดีนะ
เฮ้ยลูกตาน่ารัก
เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะเอ้ยอันนี้ถูกใจไม่ว่ากัน
น่ารักอันนี้น่ารักเหลือ3อันสุดท้ายเดี๋ยวให้เราลากแกะบ้าง
เฮ้ยได้เหมือนกันแต่ไม่ใช่เหมือนกัน
อุ้ยเฮ้ยแต่คนละลายคนละลายเฮ้ยนี่
อุ้ยน่ารักอ่ะ เก็บเอาไปใช้
เหลือ 2อันสุดท้ายค่ะที่มีน้ำหนักทั้งคู่เลย
เอาจริงก็แอบอยากรู้เหมือนกันนะว่าเหมือนแบบว่าในตู้มันจะมีพวกสวิตจริงหรือเปล่าแต่ว่าอย่างตอนที่ไปไต้หวันอะข้างตู้นี้ก็คือจะมีแบบว่าถ่ายรูปเวลามอบรางวัลเยอะมากเลยนะเป็นแบบสิบสิบรูปมันก็คงอาจจะมีบ้างในบางที่แต่ถ้าบางที่ก็อาจจะแบบเรียกว่าแบบว่าก็มั่วๆไปต้มคนนิดนึงอะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้
มาที่กล่องนี้กันบ้างค่ะ อุ้ย ไงอะ
ใช
Angry Bird
Angry Bird หน้าตาเป็นงี้ ฝาเป็นอย่างงี้อ๋อกล่องข้าวแหละ เนี่ยเหรอเออใช่ นี่ไง
อิ่มแม่เลย
ไม่แต่จริงๆอ่ะมันก็ไม่ต้องกล่องข้าวก็ได้ กล่องเครื่องประดับก็ได้ไง
เออมัน adapt ได้หลายอย่างอเนกประสงค์
ใช่เอาแบบว่าใส่เครื่องประดับก็ได้
แล้วก็คาดไว้
คาดน้องไว้อย่างงี้
อุ้ยน่ารัก
อย่างงี้โอเค
ไม่กองแกง
แบบแข็งแรงมาก
ไม่กองแกงไม่กองแกง
และอันสุดท้ายนะคะของเรา สังเกตไหมว่าแบบต่อกล่องอะแพงกว่าที่ไทยนะ แต่ของที่ได้รู้สึกคุ้มกว่าเยอะอะแบบกลายเป็นว่า10กล่องไม่ได้รู้สึกเสียดายอะ
ดีกว่าเยอะเลย
เอาแล้วไงรางวัลใหญ่มาแล้ว
เฮ้ยที่นวดว่ะ มันนวดหน้าได้ไงแบบอย่างเงี้ยให้หน้า V shape อะครบแล้วค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น 1,500 บาทที่พูดตรงๆว่าไม่เสียดายเลย เพราะว่าแบบของมันหลากหลายใช่แล้วก็ของไม่กอแก๊กคือแม้กระทั่งแบบอย่างเงี้ยเป็นพลาสติกแต่แบบแข็งแรงมาก
พอใช้ได้
แล้วก็ดูแบบมี detail มีรายละเอียดดูดีมากๆ
อาจจะแบบว่าไม่ได้แบบว่าเป็นของที่ตั้งใจจะซื้อ
อยาก ไม่ได้อยากได้แต่ว่าพอได้มาก็รู้สึกว่าไม่แย่ของไม่แย่เราสามารถเอาไป re-gift ต่อให้แบบว่าญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนๆได้ก็สนุกดีนะณตอนนี้เราอยู่ที่ปูซานอะเนาะก็เดี๋ยวเผื่อถ้าเกิดไปที่โซลเนี่ยอาจจะมีเยอะกว่านี้นะคะถ้าเกิดเจอแบบตู้ไหนน่าสนุกสนุกเดี๋ยวจะถ่ายแบบนี้มาอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะคะให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆนะคะเวลามีคลิปใหม่จะได้รีบเข้ามาดูเป็นคนแรกๆจะได้ไม่ตกเทรนด์นั่นเองนะคะโอเคเจอกันใหม่คราวหน้านะคะทุกคนก็รอติดตามแล้วก็รอดู vlog ต่างๆที่ส้มอยู่ที่เกาหลีด้วยนะคะก็นานๆทีได้ออกมาเที่ยวเนาะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะไปแล้วค่ะ งงง